โด่งดังมากครับร้านนี้ ถ้าไม่กินนี่มาไม่ถึงนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผมมาเพื่อจะมากินเครปเย็นเลย ทำไมเขาถึงเรียกเครปเย็นอ่ะ
เพราะว่าขายตอนเย็นอ๋อไม่ใช่เพราะว่า
อ๋อถ้าขายเช้าอ๋อ
ถ้าขายตอนบ่ายก็จะไม่ใช่เครปเย็น
ผมว่ากินอย่างอื่นดีกว่าผมว่ากินอย่างอื่นดีกว่ากินแล้วอ่ะ สวัสดีครับผมเบเกอร์บอยครับวันนี้ เราอยู่ที่ตลาดอินดี้ แหล่งของกินกลางคืนย่าน ดาวคะนองใช่ป่ะ เดี๋ยวเราไปกิน หาอะไรกินกันอร่อยอร่อย
ทาโกยากิ
ทาโกยากิเหรอ
Yes
อร่อยเหรอ
Yes ซื้อสาหร่ายแถมทาโก
อร่อยกว่า ใช่เหรอไม่ซื้อทาโกแถมสาหร่าย
ไม่ใช่
วันนี้เราจะไปหาของกินอย่างเดียวเลย
Yes Yes ไม่แวว
โอเคครับทุกคนก็ อย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม
กดกระดิ่งด้วย
จริงจริงกริ๊ง
ไปลุย นี่ครับเราก็เมื่อกี้เราไปหาของกินมาได้อะไรมามั่งครับ
ได้กุ้งซูชิแล้วก็ขนมเบื้องมา
ขนมเบื้องเบื้องหน้าเบื้องหลัง
เบื้องหน้า
อันเนี้ย
แพนเค้ก
แล้วมีอะไรทีเด็ดอีกที่เนี่ย
ทาโกยากิ
ทาโกยากิใช่ไหม ต้องจัดฮะ ร้านเด็ดครับทาโกยากิร้านเด็ด ทอดไว้เยอะมากครับทุกคน
นั่นเลยไหมคะ
ไม่ต้องใส่เลย อย่างเยอะทุกคน50ตอนนี้เห็นป่ะผมบอกแล้วว่าซื้อสาหร่ายแถมทาโก อย่างเยอะ
โหลมอย่างแรงอ่ะ
อย่าเดินหายใจแรงนะสาหร่ายปลิวนะ
ทำไมอ่ะ
อร่อยปะ
ไม่ได้กิน อืม
เจอแต่สาหร่ายว่ะ อืม อืม เรื่องกินไว้ใจผมครับ หวานนะกรอบ
มีงาด้วย อืม นี่ผมมีแล้วนะ แจ้งคืนนะ
นี่ครับเรามากิน อันนี้คือ
ซูชิ
ซูชิอุ้ย คนญี่ปุ่นเขาต้องกินไงคือว่าอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะอย่างนี้ คนญี่ปุ่นอ่ะ
แต่เราคนไทย ใจเย็นเราคนไทย
นี่ครับกุ้ง กล่องละ200ได้ประมาณ10 กว่าตัวตัวนี้
เราจะกินไอติมโบราณกันนะครับไม้ละ5 บาท
หากินยากนะเงี้ย
ขายทุกวัน
เรียบร้อย20ใช่ไหม
ครับ5 ไม้ครับ
5 ไม้ มาอินดี้ครับต้องกินครับร้านนี้เคฟเย็นสายหวาน โด่งดังมากครับร้านนี้ ถ้าไม่กินนี่มาไม่ถึงนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผมมาเพื่อจะมากินเคฟเย็นเลย ทำไมเขาถึงเรียกเคฟเย็นอ่ะ
เพราะว่าขายตอนเย็นอ๋อไม่ใช่เพราะว่า
อ๋อถ้าขายเช้าอ๋อ
ถ้าขายตอนบ่ายก็จะไม่ใช่เครปเย็น
ผมว่ากินอย่างอื่นดีกว่าผมว่ากินอย่างอื่นดีกว่าจริงแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะว่าใช้เป็นวิปครีมที่จะต้องแช่ตู้เย็นแล้วก็ถ้าอยากจะได้แบบเย็นเจี๊ยบก็ต้องใส่ไอติมด้วย
อ๋อ โอเค
ทางร้านก็มีใส่ไอติมด้วย
มีไอติมด้วยเหรอ
มีไอติมด้วย ไอติมก็เพิ่มลูกละ
ถ้าอยากจะมากินเลยก็ไม่ได้นะต้องรอนะครับร้านนี้
ต้องรอเพราะว่าแม่ค้าทำช้า
ใช่เพราะว่าแม่ค้าทำช้าไม่ได้ว่า
ไม่ได้ขายดี แข่งกับป้าเฉอย
ขายดีนะคนเยอะ
ไม่ใช่ในเรื่องของความอร่อยเรื่องช้า
มี 12หน้าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะมี12ไส้
12ไส้เริ่มต้น35 บาท
เพิ่มไส้ละ5 บาทไส้ค่ะ
ว้าวอันนี้เขาเรียกว่าหน้าอะไรครับ
อันนี้ฝอยทองโอริโอราดคาราเมลค่ะซอสมีทั้งหม้ด4ซอสค่ะ
โอ
ไส้มี12ไส้ อันนี้ราคา40 บาทค่ะ
40 บาทครับวันนี้
Longer than a few minutes later.
คุณแม่ค้าครับผมเสร็จหรือยังครับ
แล้วค่ะ
นี่ของผมใช่ไหมครับ น่ากินมากเลยครับ
สุดเลยครับ
อย่างสุดเลยครับใช่ไหมอ้วนครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับนี่เคฟ สายหวานเดี๋ยวเรากลับกันแล้วครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องVEGABOYZด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปนะครับผม